ฮัลโหล เฮ้ยมันมือมึงไม่น่ากูใส่ ต่อยกู ต่อยกู เฮ้ยไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด ไอ้ตุ๊ด
กูว่ามึงอ่ะต้องหัดสู้คนมั่งเลยนะเว้ย นี่ถ้ากูไม่อยู่ขึ้นมาทำเพื่อ ชั่วไปตอนเมืองเพื่อนกูไหมกูเคยกวนให้
พี่นั่นปากเหรอ
กูตั้งไปทาง โอ้รู้เลยมึงนอนบ้านไปเลย
พี่ ผีเสื้อ พี่ว่าใครเสียนะ
ในบัตรประชาชนเป็นชื่อของนายพีระค่ะ เขาถูกยิงเสียขณะที่เกิดเหตุ
นี่แน่นี่แน่
โอ้ยได้วะนี่ต่อยกันนี้ นี่เอา กูว่ามึงอ่ะต้องหัดสู้คนมั่งเลยนะเว้ย นี่ถ้ากูไม่อยู่ขึ้นมาทำเพื่อ
นี่เป๊ะก็ย้ายไปอยู่ชนนี่เนี่ยวันนี้เปลี่ยนไปไหมวะโรงเรียนเราไม่ตู้กับชนกันนี่
ไม่รู้กันแต่ว่าไอ้เบงก็ติดซะมินิทเราเรื่องกันตรงโน้นนี่
เดี๋ยวมันกันไอโอวันนี้มาเพื่อ
ไม่แน่
ตุ๊ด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 
เอาไอ้ตุ๊ดไม่แต่งหน้าเลยเว้ยตัวกลับใจเดี๋ยววะ
กูว่าไม่ได้เมนก็กูจ่ายเสี้ยววงเลยกู มึงเลยหน้ากูมึงต่อยกูดิมึงมาต่อยกูดิมา
ไม่แน่นี่ว่าฝีมึงก็ตายโหงเสียแล้วไม่มีใครคุมห่วงแล้วนี่
หลังจากนี้ใครลำเส้นกูเดี๋ยวกูจัดให้โรงเรียนนี้คันใครตดมาบอกกับกูได้ โลกใบนี้ถ้าเราไม่เข้มแข็งก็ได้แต่จมอยู่ใต้ตีนคนอื่นจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเพราะเพศหรอกแต่มันเป็นเพราะความอ่อนแอของเรา
โอเค
ไปสู้หมาเหลืองกูร้าย
ไม่เว้ยโรงเรียนชนมันตาพวกกูตัวกูมีอยู่สองคนมึงไปช่วยวิทย์ได้ไหม
ไม่ปะ ไม่ไปได้ผือวะ
เฮ้ยผ่านว่ะไม่เสียเองเดี๋ยวจอกกูลงมา
ตอนจากนี้เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
แล้วก็สู้ไม่เกลียดกูแล้ว
ถ้ามึงไม่เป็นตุ๊ดกับกูอะโอ้ย
มึงไม่พลาดเลยเว้ย
ไม่ได้กูมันกาด
นี่เวทีกับกูไปกับได้
เจนเพื่อนไปเรียนก่อนนะ
โอเคงั้นกูไปเรียนก่อนนะ
โอเคเพื่อน
ไปเจอกันเพื่อน
ใส่เด็กโรงเรียนชนมันล่อจังวะโรงเรียนรัฐไม่มีล่อพันนี้เลย
ไวนึงนะเว้ยใครมา
โดยบอกไปอยู่จนนุ่งมัดเนื้อ
ผมมึงเล่นเลยนะกูว่าอะไรมันนี่
มา
มาไว้ ปัดลื้อไหม
ไม่ยอมเลย
ถึงตากูเลยนะเว้ยเพื่อน คอยวนเละ มึง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มึงอะไร มึงเตรียมไปได้เรือกูว่าเหยียดแม่เดียวมาก เฮ้ยรันหนาวเว้ยเอ้ย มึงต้องนั้นนะเว้ยเพื่อน
กูรู้ว่ามึงต่อยไม่เป็นถ้าไม่อยากเจ็บตัวมากก็นอนลงไป โรงเรียนรัฐนะนะเว้ยรอบนี้ ไปพวกเรา
ไป
เดี๋ยวแก
มึงเชื่อกูเดียว
โดยกูเป๊ะเป๊ะว่ามันตัวเยอะวะ
มีเพมีนาเป็นธรรมดานะแต่ว่ากูนานนะเว้ยไอ้ขี้เป้
โป้เลยมึงตีเรตัวนู้นไม่เยอะว่ามึงไม่เอางอตัวเล็กว่า
กูจ่ายสมองนะเว้ย เออแต่ก็ที่มึงจอกันเป็นลูกนักการเมืองนะเว้ย
เฮ้ยมึงมีเฟซไหมวะ
ฮะ
ไม่ใช่คือเพื่อกูพบหน้ามันกูได้จัดมันแล้ว
อ๋อ
เร็วไหม
อ๋อ
เออไปหาได้กินหน่อยไป
ไปไหมมึง
ไม่ไปว่ะกูเหนื่อยกลับบ้านไปนอนอ่านหนังสือวะ
เออไป
ไปไปไป
เฮ้ยก็ไปร้านกาแฟวะไปกันว่า เฮ้ยมันเดินมาทำไมวะ
อ่านหนังสืออย่างกับวัวพี่รู้นะว่าน้องแอบตามพี่มา น้องจะต่อยพี่ก็น้องก็รู้เนี่ยพี่ต่อยคนไม่เป็นอ่ะ
ไม่เว้ยไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เล่นฟอยจีมาน้องมีอะไรหรือเปล่า
จะจีบมั้ง
ฮะ
แล้วไอ้จีบไหม
ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกถูก
ใส่ตัวเขาอะ
เออดิถูกดีไหมวะ
โทรเลย
เขาจะหลับบ่
รอก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลทีมโทรมาทำไมคิดถึงหรอ
อืมคิดถึงดิ
คิดถึงก็มาหาดิ
ฮะไปได้เหรอ
ได้ดิได้มาช่วยสอนเรากันเห็นทีมเก่งขนาดนี้
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปนะ
พี่ทีมเราคงไม่ไปหรอกนะบอกว่าก็เสียหาย
อืมไปดิ เนี่ยข้อนี้ก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันต้องยกกำลังซ่องอ่ะ
ครับอาจารย์
ไม่อยากเป็นอาจารย์อ่ะอยากเป็นแฟนอ่ะ
อืมได้แหละ
จริงปะ มาจำไว้ก่อนนะ ข้อนี้อ่ะมันคือซ่องกำลังซ่อง ก็คือซ่องคูณกันสองตัวเท่ากับสี่ไง
เออสะใจว่าพาลูกของมึงมากินมาม่า
กินได้ไปแล้วแต่อยากกินน้ำอ่ะ
เฮ้ยกินมาม่าดิ เฮ้ยอยากกินมาม่านี่อยากจุ๊บเราหรือเปล่า
ใช่
โอ้เอากินกิน เฮ้ยถ้าลืมไม่เอาดิ
ที่มันแล่งกับแฟนมาวะ รักได้วะ
5 7ก็แย่แล้วว่านี่ฮัทเลยเหรอครับนะ
จะไม่ได้อีกไปรับยามแล้วใช่ไหม
ใช่
ยายซ้ำมาโหนกขวบไปเลยแม่ทะเบียนบ้านยายไปเลย
ความคิดดีนะงานตอนเช้ายายเลยดีกว่า
โอ๊ยติดแฟนอะไรขนาดนั้นวะ กับหนอบแรงไม่สนใจเลย
เฮ้ยอย่ากวนดีต้องแค่เคลียร์งานให้เสร็จ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ก็ได้ ก็กูอยาก อีกรอบได้ปะ
โอ้ไม่เอาแล้วเหนื่อยเลยนี่คุยเรื่องมีสาระมั่งดิมาอะไรไปเรียนอย่างเดียวกูไหม
พอกูให้ไปเรียนอเมริกาดิ
โอ้ยลูกคนรวยแรงยากว่ะ
รวยแล้วไงวะปีนึงเนี่ยเจอหน้าครั้งเดียวอ่ะบางปีก็ไม่ได้เจอหน้ากันเลยเลี้ยงลูกด้วยตังค์อ่ะไม่ใช่เคยรู้นี่ว่าลูกต้องการความรักมาขนาดไหนอ่ะ
ก็นี่ไงได้แล้วความรัก
แต่รอบนี้กูจะข้อดื้อบังเลยกูจะไปเรียนมหาลัยอย่างเดียวมึงนะ
เอาจริงไง
จริงดิแต่กูมีเรื่องจะบอกว่าคือกู
ไอ้อาม
ชิบหาย
ไอ้อาม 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 เฮ้ยไอ้อาม ไอ้อาม ไอ้อาม ทำไรว่าเปิดตู้เช้า
กูอาบน้ำวะ
อ๋อนะเดี๋ยวถึงอาทิตย์หน้าพวกโรงเรียนชุนมันตาลางตาวะเดี๋ยวมันรู้แล้วกันว่าไอ้แบงค์ออกจากสถานปีนี้เดี๋ยวถึงมันไปอยู่กับโรงเรียนชุน
ก็ดีดิหรือมึงคิดถึงความสำคัญเขาระหว่างมึงกับไอ้แบงค์วะ
ไม่เว้ยไอ้แบงค์มันเลี้ยงทุกคนที่เราอยู่กับมันตอนนั้นผมไม่อยากโดนมันเกรง
เอาดิ
ไปตุลากูเดียว
เฮ้ยกูไม่ว่างว่ะ
เฮ้ยไปแป๊บเดียวนี่พาไอ้เพื่อนไป
กูมีเซอร์ไพรส์มึงกันว่าไอ้ตืด
ไอ้แบงค์
เฮ้ย
ใจเย็นเลยพวก
1-1 วันวันวันลุมพินียังรู้จัก
ไม่ได้บอกมึงได้เลยนะมึงอยากไปอยู่เป็นเพื่อนพิงมา ไอ้ตุ๊ด วัดเข้าไปอยู่ในนู้นตั้งหลายเดือนมึงชดนะ
ตั้มผีกูไอ้สัส ตั้มให้ชีวิตกูพัง
โอ้ย
รักชนะเว้ย ไปวันนี้
แต่กูไม่ยอม
แบง
ไอ้แบง
เฮ้ยอาม
เฮ้ยไอ้ติ้ง
ไปไป
ไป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 
ทีม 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 เนี่ยที่พี่ทีมลอยอังคารมันไม่บอกพี่เลย
ขอบคุณนะที่มาช่วยงานทุกวันเลยพี่ทีมไปสบายแล้วพี่ต้องเข้มแข็งเหมือนน้องนะ อ๋อ อันนี้เป็นข้อว่างของพี่ทีมน่าจะไว้ให้พี่
ขอบคุณนะงั้นพี่กลับบ้านก่อน
ตั้งแต่ได้เจออาร์มทีมได้รู้ว่าความรักมันเป็นยังไง ทีมรู้สึกรักอาร์มขึ้นในทุกๆวัน อยากสร้างอนาคตไปด้วยกัน อยากเป็นรอยยิ้มให้อาร์มในทุกๆวัน แต่ก่อนหน้านั้นทีมมีเรื่องจะสารภาพ ทีมเป็นต้นเหตุให้พี่อาร์มต้องตาย
เดี๋ยวนี่มาเด็กเรียนนู่นมาไง ไอ้ฝูแม่มาไอ้โคมขี้รู้วะ
เฮ้ยนายเด็กจนนี่ว่าหลักปืนผมมาแนวไม่ดิ
เออ อย่า สร้างเป็นมาบ่นี่
เฮ้ย
ตัวไหนทำน้องกูอ่ะ
กูเองวันนี้กูรถปอกบอกกูมีนี่
เฮ้ยเอาบอกอะไรพี่เนี่ย
คนที่เรารักกลับกลายเป็นคนที่ฆ่าคนที่เรารักมากที่สุด โลกนี้แม่งช่างโหดร้ายเหลือเกิน